สวัสดีค่ะ ช่วงหมอยาพาคุยนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง สาม วิธีดูแลตัวเองเมื่อมีอาการท้องเสีย ต้องบอกก่อนเลยว่าเพิ่งเจอมากับตัวนะคะ ท้องเสียแบบหนักมาก ถ่ายเหลวแบบไม่ได้นอนเลยนะคะ ลุกขึ้นมาถ่ายทั้งคืนนะคะ ซึ่งการถ่ายเนี่ยเป็นกลไกที่ดีนะ ที่ช่วยให้ร่างกายเนี่ยขับเชื้อออกมานะคะ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าใครที่สามารถขับถ่ายได้นะ ถ้าเราท้องเสียก็ปล่อยให้ถ่ายไปเลยนะคะ เราก็จะสามารถหายได้เอง แต่วันนี้นะเราจะมาแนะนำนะคะ วิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อมีอาการท้องเสียนะ ปกตินะคะ ท้องเสียก็มักจะเกิดจากการที่เราได้รับสารพิษนะคะ หรือว่าทานอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อเข้าไปนะ เชื้อที่อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียก็มีหลายอย่างนะ เช่นเชื้อไวรัสแบคทีเรีย หรือว่าโปรโตซัวนะคะ ก็จะทำให้ท้องเสียมีลักษณะที่แตกต่างกันนะ ปกติเนี่ยร่างกายก็จะมีกลไกในการป้องกันตัวเองนะคะ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มาก เมื่อเราได้รับเชื้อหรือว่าสารพิษเข้าไปเนี่ย ก็เลยทำให้เราเกิดอาการอาเจียนหรือว่าถ่ายเหลวออกมานะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยลำไส้เล็ก เขาจะมีหน้าที่ดูดซึมน้ำสารอาหารวิตามินแร่ธาตุกลับเข้าสู่ร่างกายใช่ไหม พอเราได้รับเชื้อหรือสารพิษเข้าไปเนี่ย ร่างกายเขาจะบล็อกเลยนะ ทำให้ลำไส้เล็กที่ปกติที่ต้องดูดซึมน้ำกลับนะคะ เขาก็จะดูดซึมน้ำเกลือแร่อะไรกลับได้ลดลงนะคะ จึงทำให้เราถ่ายเหลวออกมานั่นเองค่ะ เมื่อเราขับถ่ายออกมาเรื่อยๆนะคะ ปริมาณเชื้อหรือว่าสารพิษเนี่ยก็จะลดลงนะคะ ทำให้อาการท้องเสียเนี่ยมักจะหายได้เองภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ตามคำนิยามขององค์การอนามัยโลกนะคะ ท้องเสียก็คืออาการถ่ายเหลวมากกว่า สาม ครั้งต่อวันนะคะ หรือว่าอาจจะมีภาวะอื่นๆร่วมด้วยก็คือต้องรีบเข้าห้องน้ำทันทีนะคะ ก็คือ มันหยุดไม่ได้เลยนะคะ กั้นไม่ได้เลย พอปวดปุ๊บต้องเข้าปั๊บไม่งั้นเละแน่นอนหรือว่ามีอาการปวดเกร็งร่วมด้วยนะคะ มีไข้หรือว่าอุจจาระมีการเปลี่ยนสี อุจจาระมีมูกเลือดปนหรือว่าไขมันปนนะคะ แล้วก็มีอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงนะคะ ซึ่งอันตรายจากอาการท้องเสียเนี่ยก็มักจะเกิดจากการขาดน้ำนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราถึงขนาดหมดสติไปได้ แล้วก็เสียชีวิตได้เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีอาการท้องเสียเราจะมีวิธีดูแลตัวเองเบื้องต้นยังไง สามวิธีดูแลตัวเองเมื่อมีอาการท้องเสียมีอะไรบ้างมาติดตามกันเลยค่ะ ข้อแรกนะคะก็คือการดื่มน้ำเกลือแร่นะคะ เพื่อชดเชยน้ำที่เราสูญเสียไปในระหว่างการท้องเสียนั่นเองนะคะ ก็แนะนำให้จิบน้ำเกลือแร่นะคะ ในระหว่างที่เราท้องเสียเนี่ยทานต่อเนื่องไปเลยทั้งวันนะคะ ก็พยายามทานให้ได้ปริมาณเท่ากับปริมาณที่เราขับถ่ายออกไปนะคะ ซึ่งถ้าหากเราไม่มีน้ำเกลือแร่เนี่ยเราก็อาจจะทานเป็นน้ำปกตินะคะ น้ำธรรมดาก็ได้นะ เพื่อทดแทนน้ำที่เสียไป หรือว่าเป็นน้ำผลไม้น้ำหวานนะคะ ก็สามารถทานได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่ต้องหลีกเลี่ยงก็คือน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าน้ำอัดลมอ่ะมันมีแก๊สผสมอยู่ มันอาจจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อเพิ่มขึ้นได้นะ จะไม่เหมาะกับคนที่แบบท้องเสียหนักๆนะคะ แต่ว่าถ้าท้องเสียไม่มาก เออเราก็เคยกินเหมือนกันนะ ที่เหมือนเคยแนะนำว่าทานสไปซ์ใส่เกลือนะคะ ก็จะช่วยเหมือนทดแทนเกลือแร่ แต่จริงๆแล้วไม่แนะนำนะคะ เพราะว่าในน้ำอัดลมมันมีแก๊สอาจจะทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อเพิ่มขึ้น แล้วทำให้อาการท้องเสียแย่ลงได้ด้วยนะคะ สอง ทานอาหารอ่อนๆนะคะ เช่นพวกโจ๊กข้าวต้มขนมปังหรือว่ากล้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้กระเพาะลำไส้เนี่ยทำงานมากเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ทานปริมาณที่มากนะคะ แต่ว่าคนที่รู้สึกแบบเออไม่อยากทานอะไรท้องเสียแล้วรู้สึกกินไม่ลงเลย ก็ต้องพยายามฝืนร่างกายตัวเองนะ ทานอาหารนิดนึงนะ เพื่อไปสร้างพลังงานให้กับร่างกายนะคะ จะได้ไม่รู้สึกเพลียเกินไป แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารที่จะไปเพิ่มการทำงานของลำไส้นะคะ เช่นพวกนมชากาแฟ หรืออาหารรสจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด หรือว่าอาหารมันนะ ก็งดไว้ก่อนนะ ทานเป็นอาหารเบาๆก่อนนะคะ ข้อสามก็คือทานโพรไบโอติกหรือว่าถ่านคาร์บอนนะคะ หรือว่าเรียก activated charcoal นั่นเอง ตัวโปรไบโอติกเนี่ยก็จะเป็นจุลินทรีย์ที่ดีใช่ไหมคะ มันก็จะไปช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้นะคะ ป้องกันไม่ให้เชื้อจุลินทรีย์ไม่ดีเนี่ยก่อโรค แล้วก็ทำให้ตัวจุลินทรีย์ที่ไม่ดีเนี่ยขับถ่ายออกไปนะคะ เพราะไปแย่งที่จับกับจุลินทรีย์ที่ดีนั่นเองค่ะก็มีการวิจัยนะคะว่ามีการใช้โปรไบโอติกเพื่อรักษาอาการท้องเสียได้ผลดีนะ โดยปกติสายพันธุ์ที่นิยมใช้รักษาอาการท้องเสียที่มีการวิจัยนะคะ ก็เช่นแลคโตบาซิลลัสแลมโนซัส แลคโตบาซิลลัสคาเซอีนะคะ และก็ไบไฟโดแบคทีเรียมแลคติสนะคะ ก็ดูว่าเป็นสายพันธุ์เหล่านี้ก็สามารถซื้อมาทานเพื่อเสริมให้ร่างกายมีจุลินทรีย์ที่ดีไปช่วยกำจัดตัวเชื้อก่อโรคได้นะคะ หรืออีกตัวนะคะที่นิยมใช้ก็คือผงถ่านคาร์บอนหรือเรียกว่า activated charcoal ตัวผงถ่านนี้มันก็จะมีความสามารถในการดูดซับที่ดีนะ เมื่อเราทานเข้าไปนะคะ มันก็จะไปจับกับเชื้อโรคหรือว่าสารพิษต่างๆนะที่ทำให้เราท้องเสียนะคะ แล้วก็ขับถ่ายออกมานั่นเองค่ะ แต่ข้อควรระวังนะคะ เมื่อทานผงถ่านคาร์บอนเนี้ยมันก็จะทำให้อุจจาระมีสีดำก็ไม่ต้องตกใจนะคะ และอีกอย่างก็คือผงถ่านคาร์บอนเนี่ยก็ควรจะทานช่วงท้องว่างนะคะ หลีกเลี่ยงการทานร่วมกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพวกยาอาหารหรือวิตามิน เพราะว่าตัว activated charcoal นะคะ อย่างที่บอกมันดูดซับได้ทุกอย่างมันก็ไม่ได้เลือกว่ามันจะจับกับอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทานร่วมกับอย่างอื่นนะ มันก็จะทำให้ผงถ่านเนี่ยไปดูดซับยาดูดซับวิตามิน ดูดซับสารอาหารนะคะ ทำให้เราไม่ได้รับประโยชน์เต็มที่ด้วยเนาะ แทนที่จะให้ผงถ่านไปดูดซับเชื้อโรคหรือสารพิษที่มันอยู่ในลำไส้ของเราเนาะ เพราะฉะนั้นแนะนำทานผงถ่านในช่วงท้องว่างนะคะ ให้ห่างจากยาหรืออาหารเนี่ยประมาณสองชั่วโมงเลยนะคะ นี่ก็เป็น สาม วิธีในการดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคะ แต่ว่าถ้าทำไปแล้วเนี่ยครบทั้ง สาม วิธีแล้วยังไม่ดีขึ้นเลยนะคะ ยังมีอาการถ่ายเหลวอยู่มากกว่า สิบ ครั้งต่อวัน หรือว่าอาเจียนเยอะมาก มีไข้สูงเกินกว่า สามสิบแปด องศานะคะ หรือว่ามีอาการอ่อนเพลียมากๆ ทานข้าวไม่ได้เลย เราก็ต้องปรึกษาแพทย์แล้วนะคะ เพราะว่าอาจจะต้องได้รับเรื่องของยาฆ่าเชื้อเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ถ้าไม่สามารถทานข้าวได้หรือว่าทานอะไรไม่ลงเนี่ย อาจจะต้องให้น้ำเกลือนะคะ เพื่อลดอาการขาดน้ำนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็น สาม วิธีในการดูแลตัวเองเบื้องต้นเมื่อมีอาการท้องเสียนะคะ ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปมีประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นการให้กำลังใจกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ